โอ้โหต่อข่าวนี้ก็เหมาะกับต่อเหลือเกิน
ฮะ
สนุกเกอร์ชิงแหมต้องบอกว่าในวงการสนุกเกอร์เนี่ยนะกุ๊กกิ๊ก
อ่ะ
ทำไมคะ
เขาจะมี3รายการใหญ่ที่เขาเรียกว่า Triple Crown
อืม
แล้วตอนนี้เขา คัด เขาเรียกว่าในรอบคัดเลือกรอบสุดท้ายเนี่ย
รอบคัดเลือกใช่
ได้ 16 คนสุดท้ายเข้าไปในรอบสุดท้ายของรายการ1ใน Triple Crown ละ
ใช่
ก็คือ UK Championship
อืม ค่ะ
เดี๋ยวให้ต่อเล่าดีกว่านะ
นะคือรายการนี้ระบบการคัดเลือกคล้ายๆกับชิงแชมป์โลกนะครับคือ
ใช่
อ่า
มือ top 16เนี่ยนะฮะเข้าไปรอก่อนโดย
ค่ะ
ใช่
อัตโนมัตินะครับในสัปดาห์หน้าที่เมืองยอร์กนะครับส่วนมือ 17 ลงไปจนถึงมืออันดับ100กว่านะต้องมาแข่งคัดเลือกกัน
แข่งคัดเลือก
นะครับปรากฏว่ามีนักสอยคิวของไทยเราเนี่ยนะครับผ่านการคัดเลือกเข้าไปแข่งขันในรอบ main draw แน่นอนแล้วเนี่ยนะครับ2คนนะครับก็คือเป็นคู่หูคู่เดิมก็คือหมูปากน้ำแล้วก็
อืม
F นครนายกหรือว่า F1 นั่นเอง
โอ้โหแต่เอฟเขาปลดล็อกได้นี่
อืม
ใช่นะฮะ
ใช่ไหม
F1 นะครับเมื่อคืนนี้นะครับแข่งขันรอบคัดเลือกในรอบที่ 4 หรือว่ารอบ 48 คนสุดท้าย ซึ่งเป็นรอบชี้ชะตานะครับว่าจะได้ตั๋วไปแข่งขัน UK Championship ในรอบ main draw หรือเปล่านะครับก็เจอกับไม้เบื่อไม้เมาอย่างริกกี้วอลเดน
คือไม่เคยชนะเลยเหรอ
นะครับ 6 ครั้งก่อนหน้านี้แพ้รวดนะฮะ
รอ
ดังนั้นเนี่ยพอ
โอ้ โห
F เจอกับริกกี้วอลเดนเนี่ย F ก็ โอ้ทำการบ้านมาแล้วว่าจะเอาชนะ
อืม
ยังไงให้ได้สักทีหนึ่งเพราะที่ผ่านมาเหมือนเป็นสนุกเกอร์แพ้ทาง
อืม
เออ
สุดท้ายชนะไปได้6-3 เฟรมนะครับ F ก็ผ่านเข้าสู่รอบ main draw ได้สำเร็จส่วนหมูปากน้ำผลงานก็ดีไม่แพ้กันนะเอาชนะอูอี้เจ๋อนะครับนักสนุกเกอร์จากจีนที่มีดีกรีเป็นมืออันดับ
เมนรอ อืม
41 ของโลกไปได้
อืม
6-4 เฟรมช็อตที่ทำให้หมูเข้าสู่รอบ main draw เนี่ยนะ
อืม
ท่านผู้ชมลองไปดูที่เพจของ World Snooker Tour ดู
อ่าเป็นไง
เป็นช็อตที่เขาแกล้ง
นี่เหรออันนี้เปล่า
มีด้วยนี่นะฮะ
อันนี้คือเฟรมตัดเฟรมที่ถ้าชนะเราจะถ้าเรา
ได้แมตช์
เข้าเลย
ชนะเราเข้ารอบแต่ว่าถ้าแพ้เนี่ยต้องไปชิงดำเฟรมสุดท้าย
ลูกนี้เนี่ยนะฮะคือถ้าแก้ไม่โดนแต้มจะกลับมาไม่ขาด
เป็นไงเป็นไง ตอนนี้แต้มขาดอยู่ถูกไหม
ตอนนี้
อ๋อต้องให้โดนเหลืองนะเอ้ยต้องให้โดนแดงโดนแดง
เรานำแต้มขาด ใช่แต่พอโดนปุ๊บเห็นไหมแดงวิ่งไป
เอ้า
ลงแล้วชนะเลย
จบเลยจับมือเลย จับมือเลย
คือหมูก็ไม่กล้าที่จะดีใจมากนะต้อง
โอ
ได้แค่ขอ้โทษนะโอ้อุ้ย
เออ
อันนี้
เจ๋อขอโทษที
โอ้นี่ก็ น่าเห็นใจนะน่าเห็นใจคู่ต่อสู้นะ
ได้ใจคู่ต่อสู้คือลูก
เออ
เราแค่
นี้ถ้าเราแก้วืดเนี่ยนะครับแล้วแดงจอเนี่ยเขาสามารถปล้นได้นะฮะ
แล้วมันจ่อด้วยอ่ะมัน
ใช่
อืม
จ่อหลุมกลางอ่ะ
โอ้ลูกนี้นะคือแก้ให้โดนก็ยากแล้วนะครับพี่กุย
แก้โดนก็ยากคือต้องแก้ถ้าไม่โดนต้องน้ำหนักขาวต้องไปชิงล่างให้มันแบบ
ใช่นะฮะหมูต้องแก้ให้เซฟด้วยนะครับนะไม่งั้นมีโอกาสโดนวางสนุกต่อ
เช็ด เฮ้ย แล้วรอดระหว่างช็อกกับเหลืองไม่ลงอ่ะขอจับมือ่เลย
โห ใช
อุ้ยเจอกำลังจะลุกขึ้นมาแทงฮะกลายเป็นว่าพอแดงไปลงหลุมล่างซ้ายอย่างนี้เนี่ย
แล้วยกมือขึ้นมาจับเลยอ่ะ
ได้แค่มาจับมือ
ยอมยอมโอ้แล้วเป็นเฟรมสำคัญไงเฟรมเนี้ยถ้าเกิดว่าเขาตีเสมอเป็น5 เท่าได้มันลูกผีลูกคนนะ
ใช่นะครับก็ทำให้หมูปากน้ำเป็นนักกีฬาไทยอีกหนึ่งคนที่ผ่านเข้าสู่รอบ
อืม
main draw ในการแข่งขัน UK Championship แล้วก็ในวันนี้เนี่ยนะครับจะมีการจับฉลากพี่กุย
วันนี้นะ
ค่ะ
นะมือ top 16 ที่ได้สิทธิ์ไปรอในรอบ main draw โดยอัตโนมัติจะจับเจอกับ 16 คนที่มาจากรอบคัดเลือก หวังว่าทั้งหมูทั้งเอฟ
ได้ลุ้น
ขออย่าไปเจอรอนนี่ขออย่าไปเจอจัดทรัมป์
อืม
อืม
ขออย่าไปเจอมาร์กอาเลนที่ในช่วงนี้ฟอร์มกำลังมานะ
ลูก้าล่ะ
ลูก้าตอนนี้กำลังแผ่วฮะแชมป์โลกคนล่าสุดเนี่ยสงสัยจะปาร์ตี้เยอะไปหน่อย
อ๋อเหรอ
เออ
<laughs> แต่ห่วง
ช่วงนี้หนักช่วงนี้หนักอืม
แต่ว่า อย่าง F เนี่ยจับสลากชิงแชมป์โลกทีไรนะ
ไม่มีดวงอ่ะ
ไม่มีดวงจับไปเจอมือหนึ่งบ้างมือสองบ้างแชมป์โลกบ้าง <laughs> เอฟนี่จับสลากไม่ค่อยดีอ่ะชิงแชมป์โลกนะ
เนาะ
ใช่
แต่ว่าเดี๋ยวลุ้นรายการนี้เดี๋ยวจับสลากวันนี้
เออ
ใช่นะฮะก็เป็นกำลังใจให้กับทั้งหมูทั้งแล้วก็เอฟเนี่ยโชคดีก็แล้วกัน
ค่ะ ไม่แน่วันนี้ดวงอาจจะเข้าข้าง
คือสนุกเกอร์เนี่ยมันมีหลายรายการแต่ว่า
เออ
สูงสุดมันชิงแชมป์โลก
ค่ะ
แต่ UK Championship กับ
ครับ
Master เนี่ยมันได้ยินชื่อยังไงมันต้องดูอ่ะมันต้องดูมันเป็นรายการแบบ
คือ
สำคัญ
ใช่คือที่ผ่านมายังไม่มีนักสนุกเกอร์ไทยคนไหนได้แชมป์รายการระดับ Triple Crown นะใกล้เคียงสุดก็คือพี่ต๋องได้รองแชมป์รายการ
ค่ะ
โอ้เคยถึงรองแชมป์ใช่ไหมแล้วก็รอบรองชิงแชมป์โลกก็รายการ
มาสเตอร์ ใช่นะฮะ อืม
Triple Crown เนี่ย มีนักสนุกเกอร์แค่11คนที่ได้ครบทั้ง3รายการนะ
ใช่
อืม
มีแค่11คนแต่ว่าเป็นตัวเป้งๆทั้งนั้นเลยอ่ะสตีฟเดวิสสตีเฟนเฮนรี่รอนนี่หรือว่าจอห์นพวก
ใช่อ่ะ
เออ
นี้มีแค่11คนนะมันไม่ใช่ได้ครบกันง่ายๆแล้วก็มีแค่3คนเท่านั้นที่ได้
ใช่ เออ ใน
กวาดทั้ง3 รายการในฤดูกาลเดียวกัน
ฤดูกาลเดียวกัน ใช่นะครับก็มีสตีฟเดวิสสตีฟเฮนรี่แล้วก็มาร์คเจวิลเลียมสตีฟเฮนรี่นะทำได้2ครั้งนะครับ
สตีฟเดวิส แม็กเจวิลเลียม มีแค่นี้ เฮนรี่ทำได้2 ครั้ง
โอ้
เออ
รอนนี่ยังทำไม่ได้อะใน
ใช่
ใช่
3รายการในปีเดียวกันนะเพราะฉะนั้น
อืม
เออมันยากนะ
นี่คือหนึ่งในรายการใหญ่แล้วก็เชื่อว่าคอสนุกเกอร์เนี่ย
ไม่พลาดหรอก
ไม่พลาดแน่นอนไม่พลาดเนี่ยต่อได้นอนดึกอีกแล้วพี่ต่อของกุ๊กกิ๊กเนี่ยได้นอน
ใช่ ใช่นะครับแล้ว
อืม
ดึกอีกแล้ว
แล้ว
สู้ๆนะคะ
ตาแพนด้าอีกแล้ว
แล้วก็ยูเคแชมเปี้ยนชิพในรอบ
เออ
main draw ถ่ายทอดสดทุกโต๊ะนะครับนั่นหมายความว่าเราจะได้เห็นหมูแล้วก็เอฟเนี่ยแข่งแน่นอน
อ๋อโอเคโอเค
เออนะ อ่า
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา